J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
ในหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เริ่มต้นจากสิ่งมีชีวิตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขีดนะ สิ่งมีชีวิตนะคะมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตโดยถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งมีชีวิตต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตก็จะได้แก่แสงน้ำดินและอากาศ โดยหากเป็นแสงนะคะ ก็เช่นมนุษย์ใช้แสงในการมองเห็น พืชใช้แสงในการสร้างอาหาร ถ้านะคะเกี่ยวกับน้ำ น้ำนะคะ เช่นมนุษย์ใช้น้ำในการดำรงชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆ สัตว์ใช้น้ำเป็นสิ่งเอ่อเป็นที่อยู่อาศัยและการดำรงชีวิต และพืชใช้น้ำในการสร้างอาหารนะคะ ต่อมาดินนะคะ ดินเช่น มนุษย์ใช้ดินสร้างบ้านเรือน ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ทำของใช้ สัตว์ใช้ดินเป็นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งอาหาร พืชใช้ดินในการยึดเกาะของรากนะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งธาตุอาหารและน้ำ อากาศนะคะ เช่นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะ พืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในอากาศเพื่อสร้างอาหารนั่นเอง ในร้อยสองนะคะ นักเรียนก็ได้ทำเองไปแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้สำรวจนะคะและบอกแนวทางในการ แหล่งน้ำเน่าเสียนะคะ สาเหตุก็คือมนุษย์ทิ้งขยะ มีการใช้สารเคมีนะคะ ใช้โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ผลกระทบนะคะก็มีการส่งกลิ่นเหม็นรบกวนปลาตาย มนุษย์ขาดน้ำนะคะ พืชน้ำบางชนิดเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มนุษย์อาจจะนะคะเป็นโรคถ้าสัมผัสกับน้ำที่มีสารเคมีปนเปื้อน แนวการดูแลรักษานะคะก็จะมีไม่ทิ้งขยะชักชวนให้คนในท้องถิ่นน่ะมาช่วยกันดูแลนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมก็ควรที่จะบำบัดน้ำเสียก่อนนะคะ ทิ้งขยะลงแม่น้ำอ่ะต่อมาในหน้าหนึ่งร้อยสาม ในหน้าหนึ่งร้อยสามนะคะ สิ่งมีชีวิต นะคะสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พืชนะคะ พืชใช้แสงในการสร้างอาหาร พืชนะคะใช้แสงในการสร้างอาหาร สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยใช้อากาศในการหายใจ ใช้แหล่งเออใช้ดินนะคะเป็นแหล่งอาหารเป็นต้นอ่ะเอาแค่สองบรรทัดพอจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะ ถ้าสิ่งไม่มีชีวิตนะคะในแหล่งที่อยู่เกิดการเปลี่ยนแปลงจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะ หากดินเสื่อมโทรมหรือขาดธาตุอาหารพืชจะไม่สามารถเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าน้ำเน่าเสียสัตว์น้ำและพืชน้ำก็จะไม่มีที่อยู่และก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เช่นเดียวกันนะคะ หากไม่มีแสงพืชต่างๆแม้แต่มนุษย์เองก็ไม่สามารถอยู่ได้นั่นเอง
ขอดูข้อสามหน่อยครับ
ข้อสาม ค่ะคุณเบียร์เลื่อนขึ้นไปแล้วนะ ข้อสามนะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้าง เขาบอกว่าในสิ่งแวดล้อมนะคะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต มีความสัมพันธ์กันซึ่งกันและกันในด้านต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิตนะคะ โดยนะคะสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะอาศัยนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นอากาศแหล่งน้ำต่างๆ เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ สัตว์ที่อยู่บนบกก็จะใช้ดินนะคะ เป็นที่อยู่อาศัย ซึ่งสิ่งมีชีวิตนะคะ ใช้อากาศในการหายใจ ถ้าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวเลื่อนหน่อยนะ ถ้าสิ่งแวดล้อมนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิต เราจึงช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม ไปเลย ในสิ่งแวดล้อมนะคะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในด้านต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิต แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงจะส่งผลต่อการดำรงชีวิต ซึ่งเราควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมนั่นเอง อ่ะต่อนะคะ ตอนที่สองนะคะ ถ้าในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ย มีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างอ่าก็เช่นนะคะ แหล่งน้ำเน่าเสีย ควันจากโรง อ่า คนจากไฟป่านะคะ การเผาไหม้เศษวัสดุจากเกษตรกรนะคะ โรงงานอุตสาหกรรม ทำให้อากาศเนี่ยเป็นพิษนะคะ แนวทางแก้ไข นะคะ แก้ไขแหล่งน้ำเน่าเสียโดยการไม่ทิ้งขยะ นะคะ ลงใน แหล่งน้ำแค่นั้นเองนะคะ ก็อาจจะมีการชักชวน ต่างๆได้ จากกิจกรรมนี้นะคะ เช่นปัญหาน้ำเน่าเสียมีสาเหตุมาจากการทำนะคะ การกระทำของมนุษย์ เราควรมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาโดยไม่ทิ้งขยะลงแหล่งน้ำนะคะ ก็อาจจะมีการชักชวนคนในท้องถิ่นนะคะ ให้ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำของตนเองด้วย สามข้อ อ่ะจากสิ่งที่สิ่งมีชีวิตนะคะก็สัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตต่างๆ เพื่อประโยชน์นะคะในการ ดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เราจึงช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ให้มีสภาพที่เหมาะสม เพียงแค่คำว่าเหมาะสมพอ ข้อสองครูเบียร์ ไปก่อนนะ น่าจะเสร็จแล้วนะคะ และใครเรียบร้อยแล้วอีกข้อหนึ่งหน้าหนึ่งนะคะ นักเรียนก็เขียนหลังคำว่าเช่นได้เลย เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยยังเอ่ย ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหน้าหนึ่งหนุนลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยนะคะ และในหน้าหนึ่งร้อยหก ในหน้าหนึ่งร้อยหกทำหรือยังคะ เดี๋ยวคาบต่อไปให้ทำ
ทำแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อทำแล้วนะคะ หน้าหนึ่งร้อยหกก็คือให้นักเรียนดูจาก
ตอบไม่เสร็จครับ
จากในแบบฝึกหัดนะคะ อ่ามาหน้าหนึ่งร้อยเจ็ด หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ แหล่งที่อยู่แห่งหนึ่งเป็นบึงน้ำจืด ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ มีสัตว์และพืชอาศัยอยู่หลายชนิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในดึงธรรมชาตินะคะ ก็สามารถที่จะ อยู่ในบึงมี พืชและสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในแหล่งน้ำหรือบึงนะคะ ก็จะมีพืช A ก้านและใบลำต้นมีช่องนะคะ ภายในอากาศ ส่วน B เนี่ยไม่ใช่ เพราะว่าไม่มีไม้มีหนามแหลมขนาดเล็กเนี่ยมันต้องเป็นแบบ พืชที่ไม่ได้อยู่ในน้ำแน่ๆนะคะ ก็จะมีสัตว์ C และ D นะคะ เพราะว่าสัตว์ C เนี่ยเป็นเอ่อ เป็นสัตว์นะคะ ระหว่างนิ้วเนี่ยมีพังผืด ซึ่งช่วยในการว่ายน้ำได้ และสัตว์ D นะคะ เพราะว่ามีครีบซึ่งช่วยในการว่ายน้ำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใช้ปากกาดำใช่ไหมคะอ๋อ ได้ค่ะเคนจิหรือเปล่าลูกนะ ที่เป็นคุณลังนะของเคนจิปะ นี่จริงนะมาเรียนกับครูเบียร์ก็ได้นะเคนจิ อ๋อคุณลังให้อยู่
อ้าวทำไมเคนจิไปใช้ของคุณลังอะ
เคนจิสิทธิพิเศษค่ะรถตู้ไปรับ
ไม่มีเมลมั้ง
รถตู้ไปรับเคนจิมาโรงเรียนค่ะ เคนจิก็เลยต้องอยู่กับทุกคน <laughs> ได้ครับได้
ผมก็ว่าอยู่ทำไมครูรังเขาเปิดกล้องตลอดเลย แต่ไม่เห็นน่ะ
เนี่ยครูเบียร์อ๋ออ๋ออันนี้ก็คือเคนจิ
ขอดูข้อสองหน่อยครับ
ข้อหนึ่งเพื่อนเสร็จยังคะ ข้อสอง อันนี้หมดเลยนะไม่สามารถย่อนะคะ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนต้นไม้แห่งนี้นะคะอาจจะขีดไปด้วยจากบทความนะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้บนต้นไม้มีรังนกมีนกสามตัวแม่นกนะคะกำลังกินหนอน นะคะ ต่อมานะคะหนอนกำลังกินใบไม้ งูพันกิ่งไม้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวปอเดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนต้องไป เรียนของ teacher นะคะ สลับกันสลับกันนะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนแคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อนะคะอ่ะแคปหน้าจอเลยหนึ่งสองสาม แคปเลย หนึ่งสองสามแคปค่ะ
แคปแล้วครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
แคปแล้วครับ